สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศโทหญิงลดาภาชัยรักษาค่ะ ตำแหน่งนายทหารยุทธการและการข่าวค่ะ จะมานำเสนอเรื่องการคำนวณอะไหล่ที่เหมาะสมโดยใช้ทฤษฎีความน่าเชื่อถือได้ทางด้านวิศวกรรมในวันนี้ค่ะ ถวายสักการะพระบิดากองทัพอากาศ จอมพลสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถค่ะ สำหรับหัวข้อการบรรยายวันนี้นะคะ มี 3 หัวข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีผู้บรรยาย 2 ท่านนะคะ สำหรับบทแรกนะคะ เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการคำนวณหาอะไหล่ที่เหมาะสม ค่ะ หรือ Reliability Engineering ค่ะ ส่วนบทที่ 2 เป็นการใช้ Poisson Distribution เพื่อการคำนวณจำนวนพัสดุอะไหล่ที่เหมาะสมค่ะ และบทที่ 3 เป็นการใช้ Reliability Engineering ในการทำแผน MRS MRL ค่ะ ซึ่งจะเป็นนาวาอากาศเอกชาติชายกวางศรีเป็นผู้บรรยายในลำดับต่อไปค่ะ ที่แสดงในจอภาพนะคะ เป็นหนังสืออ้างอิงและเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องค่ะ หนังสืออ้างอิงนะคะ จะมีตำรามากถึง 10 เล่มค่ะ ก็เนื่องจากวิชา Reliability นะคะ ถือเป็นของใหม่สำหรับกิจการช่างอากาศนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันในบทแรกนะคะ ที่ว่าด้วยทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Reliability Engineering ค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปในอดีตนะคะ คนโบราณก็จะมีความเชื่อและพยากรณ์ดินฟ้าอากาศค่ะ เช่น ถ้าฟ้าร้องแสดงว่าฝนจะตกค่ะ หรือมดไต่ขึ้นที่สูง ก็แสดงว่าน้ำอาจจะท่วมค่ะ ประมาณนี้นะคะ คำว่า reliability นะคะ จริงๆแล้วพบอยู่ในวรรณกรรมอังกฤษค่ะ ในปีคริสตศักราช 1816 ค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องของทางด้านวิศวกรรมแต่อย่างใดนะคะ เป็นวรรณกรรมที่พรรณนาถึงความรักของพระเอกและนางเอกค่ะ จุดเริ่มต้นของ reliability นะคะ ทางด้านวิศวกรรมนั้นเกิดขึ้นจริงๆในปีคริสตศักราช 1920 ค่ะ มีการผลิตรถยนต์มาใช้เป็นอย่างมากค่ะ แพร่หลายและแพร่หลายค่ะ เป็นที่นิยมมากในยุคนั้นค่ะ ต่อมานะคะในปีคริสตศักราช 1927 ค่ะ ชาร์ล ลินเบิร์กค่ะ เป็นนักบินชาวอเมริกันค่ะ ผู้บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ โดยบินจากนิวยอร์กไปปารีส ได้กำหนดไว้ว่า เครื่องบินที่เขาทำการบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นคนแรกของโลกนั้น ใช้เครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศมี 9 กระบอกสูบค่ะ และจะต้องสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 40 ชั่วโมง โดยไม่มีการชำรุดค่ะ ทางการทหารของอเมริกาได้ให้ความหมายของคำว่า RELIABILITY ในทศวรรษ 1940 ว่า RELIABILITY คือการที่ยุทโธปกรณ์ สามารถทำงานได้ตามปกติเมื่อต้องการใช้งานค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องการให้มีความเชื่อถือได้ในยุคนั้นนะคะ ส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการสื่อสาร เช่น โทรเลข โทรศัพท์ เครื่องทำไฟ หลอดไฟประมาณนี้นะคะ เวลาล่วงเลยมาถึงคริสตศักราช 1950 ค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการสอนวิชา RELIABILITY แต่อย่างใดนะคะ จนมาถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ในปีคริสตศักราช 1939 ถึง 1945 ค่ะ อเมริกาพบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งบนอากาศยานมีการชำรุดเกินกว่า 50% ค่ะ ซึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 นี้ อุปกรณ์ที่สำคัญที่ต้องการความน่าเชื่อถือได้สูงก็คือหลอดสูญญากาศที่ติดตั้งอยู่ในเรดาร์ค่ะ หรือในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆค่ะ ในหลังปีคริสตศักราช 1950 นะคะ ได้มีการประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ยุคแรกโดยบริษัทสเปอรี่ค่ะ คอมพิวเตอร์ในยุคแรกนั้นนะคะ ใช้หลอดสูญญากาศที่มีขนาดใหญ่มากค่ะ ใช้แรงไฟสูง แต่มีความจำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ประมาณ 1,024 บิตเองค่ะ แต่ที่แย่มากๆเลยนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะชำรุดทุกๆ 8 ชั่วโมงค่ะ และต้องถอดเปลี่ยนหลอดสูญญากาศอยู่เสมอค่ะ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1951 นะคะ วาโลดี้ไวบูค่ะ เป็นชาวสวีเดนนะคะ ได้นำสถิติเชิงอนุมานมาวิเคราะห์ความล้าของวัสดุ และตีพิมพ์ผลงานของเขาจนมาถึงปีคริสตศักราช 1959 ค่ะ ไวบูได้ทำงานให้กับทางการทหารของอเมริกาค่ะ โดยวิเคราะห์ Fatigue and Creep Rupture ค่ะ หรือความล้าและความแตกร้าว เรื่องที่น่าสนใจก็คือนะคะ มีการวิเคราะห์การชำรุดของหลอดสูญญากาศ และพบว่าการชำรุดของมันมีการกระจายของข้อมูลที่มีรูปร่างเหมือนกับอ่างน้ำหรือ bathtub curve ค่ะ Bathtub curve นะคะ ซึ่งเราจะเห็นภาพนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ที่แสดงอยู่ในจอภาพนะคะ ทางด้านซ้ายมือเป็นช่วงที่เกิดการชำรุดมากค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของการผลิต เราเรียกช่วงนี้ว่า infant mortality ค่ะ ต่อมาอัตราการชำรุดจะลดน้อยลงค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนกลางหรือก้นอ่างน้ำ เราเรียกช่วงนี้ว่า useful life ค่ะ ซึ่งมีอัตราการชำรุดน้อย และมีค่าเกือบจะคงที่ค่ะ ในช่วงขวามือของกราฟ เป็นช่วงการชำรุดเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งค่ะ หรือเป็นช่วงที่อุปกรณ์หมดอายุการใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในคริสตศักราช ในทศวรรษที่ 1970 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงสงครามเย็นระหว่างอเมริกาและสหภาพโซเวียตค่ะ ได้มีการแข่งขันพัฒนาทางด้านอวกาศกันอย่างเข้มข้นนะคะ ทางฝ่ายสหรัฐอเมริกามีโครงการส่งยานอวกาศไปลงบนดวงจันทร์ครั้งแรกค่ะ ซึ่งเรียกโครงการนี้ว่าอพอลโลนะคะ โดยองค์การนาซาได้นำทฤษฎีความเชื่อถือได้มาใช้เพื่อให้แน่ใจได้ว่ายานอวกาศสามารถที่จะไปและกลับสู่โลกได้ตลอดการบินเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ นาซายังได้สร้าง กระสวยอวกาศ ให้สามารถไปสู่อวกาศและกลับสู่พื้นโลกได้โดยเน้นเรื่องการบริหารความเสี่ยง Reliability Maintainability Safety QA Human Factor และคุณภาพของซอฟต์แวร์ค่ะ ต่อมานะคะ มหาวิทยาลัยอาริโซนาค่ะของอเมริกาได้เริ่มสอนวิชา Reliability เป็นครั้งแรกค่ะในคริสตศักราช 1984 ค่ะ โดยมีการวัดและพยากรณ์ความเชื่อถือได้ของซอฟต์แวร์ค่ะ โดยมาร์ตินชูแมนและมูซ่าค่ะ ได้เขียนบทความเรื่องซอฟต์แวร์ Reliability ในเวลาต่อมานะคะ มีนักศึกษาที่สำเร็จวิชา Reliability จากมหาวิทยาลัยอาริโซนาค่ะ กลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและมีชื่อเสียงในวงการอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ และในเวลานั้นนะคะ อัตราการชำรุดของอุปกรณ์มีค่าลดน้อยลงถึง 10 เท่าเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1986 ค่ะ กับกระสวยอวกาศ Challenger ค่ะ เมื่อวันที่ 28 มกราคม คริสตศักราช 1986 ค่ะ ทำให้นักบินอวกาศจำนวน 7 คนเสียชีวิตทั้งหมดในช่วงเวลาเพียง 73 วินาทีค่ะ นับตั้งแต่เริ่มปล่อยกระสวยอวกาศออกจากพื้นโลกค่ะ โดยมีสาเหตุมาจากโอริงซีลเพียงอันเดียวที่บริเวณจรวดขับเคลื่อนด้านขวาเกิดการชำรุดค่ะ ทำให้ก๊าซร้อนภายในจรวดรั่วไหล ไปกระทบกับถังเชื้อเพลิงภายนอกลำตัว จนเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงค่ะ จากเหตุการณ์ที่น่าสลดใจดังกล่าวนี้นะคะทำให้ผู้เกี่ยวข้องต้องหยุดโครงการอวกาศ และหันมาประเมินความเสี่ยงกันใหม่ทีเดียวเลยค่ะ ภาพนี้นะคะแสดงให้เห็นการระเบิดนักบินอวกาศและลูกเรือของกระสวยอวกาศ Challenger ค่ะ เด็กๆชาวอเมริกันมีความรู้สึกเสียขวัญและอาลัยเป็นอย่างมากค่ะ ต่อการสูญเสียของคุณครูแม็กคอลิฟที่จะขึ้นไปสอนหนังสือจากอวกาศมาสู่โลกค่ะ กล่าวได้ว่าในทศวรรษ 1980 นะคะ เป็นยุคก้าวหน้าของวิชา Reliability ทั้งทางด้านวิศวกรรม การทหาร ยานยนต์ การสื่อสาร และการแพทย์ค่ะ ทั้งนี้ทางกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้กำหนดคุณลักษณะความเชื่อถือได้ของอุปกรณ์ต่างๆ ในหนังสือ Reliability Toolkit เมื่อปี 1990 ค่ะ มาถึงยุคปัจจุบันนะคะ Reliability ได้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่เริ่มแผนแบบหรือการดีไซน์ การสร้าง การพัฒนา และวิชา Reliability นะคะ ยังเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตประจำวันของเราไปแล้วด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะกล่าวถึงทฤษฎีกันบ้างนะคะ ในการกล่าวแบบอุดมคตินั้นคูม่านะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใช้งานย่อมต้องการสมรรถนะที่ไร้ขีดจำกัด ในขณะที่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานเป็นศูนย์ค่ะ สามารถใช้งานได้ 100% ทุกๆวันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ได้รับมอบของ จนกระทั่งวันที่ปลดประจำการค่ะ แต่ในความเป็นจริงตามธรรมชาติแล้วนะคะ อากาศยานหรือสิ่งของทุกๆสิ่งนะคะ ย่อมต้องมีการชำรุดหรือเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติ ซึ่งเราก็จะต้องมีระบบการตรวจซ่อมบำรุงที่มีความเชื่อถือได้ภายใต้ความประหยัด ซึ่งเรียกว่า Reliability and Optimal Maintenance ค่ะ ถ้าเราให้ R นะคะเท่ากับ Reliability เรากล่าวได้ว่า Reliability ก็คือความน่าจะเป็นที่อุปกรณ์จะทำงานเป็นปกติในห้วงเวลาที่กำหนดไว้หรือ Design Life ค่ะ ภายใต้สภาวะการใช้งานที่ถูกแผนแบบสร้างไว้นั่นเองค่ะ ทฤษฎีความเชื่อถือได้ทางด้านวิศวกรรมได้แบ่งการซ่อมบำรุงออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ คือ 1. Corrective Maintenance หรือ CM ค่ะ หมายถึงการซ่อมบำรุงที่ต้องปฏิบัติเมื่ออุปกรณ์เกิดการชำรุด 2. Preventive Maintenance หรือ PM การซ่อมบำรุงเพื่อปฏิบัติรักษาอุปกรณ์ในขณะที่ยังทำงานได้เป็นปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชำรุดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถแบ่งการซ่อมบำรุงออกตามระดับสภาพการทำงานหลังซ่อมได้อีก 5 ระดับค่ะ คือ 1. Perfect Repair หรือ Perfect Maintenance ค่ะ หมายถึงสภาพของอุปกรณ์ภายหลังการซ่อม จะมีสภาพเหมือนของใหม่ค่ะ หรือ as good as new ค่ะ ระดับที่ 2 นะคะ Minimal Repair หมายถึงสภาพของอุปกรณ์ภายหลังการซ่อมจะมีสภาพ as bad as old ค่ะ ระดับที่ 3 นะคะ Imperfect Repair หรือ Imperfect Maintenance ค่ะ สภาพของอุปกรณ์หลังการซ่อมอยู่ระหว่าง as good as new ค่ะ และ as bad as old ค่ะ และระดับที่ 4 Worst Repair หรือ Worst Maintenance ค่ะ หมายถึงสภาพของอุปกรณ์ภายหลังการซ่อม จะมีสภาพที่แย่ลงกว่าก่อนส่งซ่อม แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะชำรุดทันทีหลังซ่อมนะคะ ส่วนระดับที่ 5 เนี่ย สภาพของอุปกรณ์หลังการซ่อมจะมีสภาพที่แย่กว่าก่อนการส่งซ่อม จนถึงขั้นที่ชำรุดทันทีหลังจากซ่อมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ แสดงให้เห็นระดับทั้ง 5 ระดับของสภาพการทำงานของอุปกรณ์หลังการซ่อมที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ ทฤษฎีความเชื่อถือได้ทางด้านวิศวกรรมนั้นนะคะ ได้มุ่งศึกษาในส่วนของ imperfect maintenance เป็นหลักค่ะ ซึ่งจะมีความถูกต้องและตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วค่ะสำหรับสาเหตุต่างๆ ที่ทำให้เกิด imperfect maintenance มีทั้งหมด 5 สาเหตุด้วยกันนะคะ คือ 1. การซ่อมชิ้นส่วนที่ไม่ได้ชำรุดค่ะ 2. การซ่อมเฉพาะบางส่วนที่ชำรุดค่ะ 3. การซ่อมชิ้นส่วนที่ชำรุดแล้วสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ข้างเคียงค่ะ 4. ประเมินการสภาพการชำรุดอย่างไม่ถูกต้องค่ะ และ 5. การซ่อมไม่ได้อยู่ในแผนที่กำหนดไว้ค่ะ เมื่อเราพิจารณาถึงสาเหตุของการซ่อมที่แย่มากและแย่ที่สุด แล้วนะคะ มักเกิดจาก 3 ประการด้วยกันค่ะ 1. ตรวจไม่พบจุดที่ชำรุดที่เป็น root cause ค่ะ 2. เกิดจากความผิดพลาดของช่างที่ทำการซ่อมค่ะ และ 3. ชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ของแท้ในการซ่อมค่ะ การใช้สถิติเชิงอนุมานเพื่อพยากรณ์การชำรุด RELIABILITY นั้น เราสามารถเลือกใช้การกระจายแบบต่างๆ ได้ถึง 19 แบบค่ะ แบบแรกที่แสดงในจอภาพนะคะ เป็นการกระจายที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ หรือเรียกว่า normal distribution ค่ะ การกระจายแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ค่ะ ภาพนี้เป็นการกระจายแบบยูนิฟอร์มค่ะ ส่วนภาพนี้เป็น Coxey Distribution ที่มักใช้ศึกษาด้านพยาธิค่ะ ภาพนี้ T Distribution เพื่อทดสอบระดับความมั่นใจค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็น F distribution ใช้ทดสอบระดับความมั่นใจและความแปรปรวนค่ะ ภาพนี้เป็น Chi-square นะคะสำหรับทดสอบสมมติฐานค่ะ ภาพนี้นะคะเป็น exponential ค่ะ distribution ที่ใช้เมื่ออัตราการชำรุดหรือ lambda มีค่าคงที่ค่ะ ภาพนี้เป็น Weibull distribution ค่ะ ใช้สำหรับ random failure หรือการชำรุดแบบสุ่มค่ะ ภาพนี้นะคะ log normal ค่ะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับ Weibull ค่ะ ภาพนี้เป็นการกระจายของ Fatigue Life ค่ะสำหรับการศึกษาความล้าของวัสดุค่ะ ภาพนี้เป็น Gamma Distribution ค่ะ ภาพนี้นะคะ Double Exponential หรือ Gumbel Laplace ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็น Power Normal Distribution ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็น Power Log Normal ค่ะ เป็นการใช้ Log กับ Power Normal อีกชั้นหนึ่งค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็น Turkey Lambda ค่ะ ภาพนี้นะคะ Extreme Value Type 1 ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็น Meta Distribution ค่ะ ใช้หาความน่าจะเป็นของความสำเร็จในภารกิจส่งยานอวกาศค่ะ ภาพนี้เป็นการกระจายแบบ Binomial ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาพนี้เป็นการกระจายแบบปัวซองค่ะ ที่เราจะใช้ศึกษาในการทำ Optimum Spares ค่ะ กันในบทต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นนาวาอากาศเอกชาติชายกวางศรีเป็นผู้บรรยายในลำดับต่อไปค่ะ